สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนและคุณผู้ชมทุกท่านเลยครับผมวันนี้กับผม F Pongpitak ครับผม เฮ้ยกระพริบตาทำไมวะเนี่ยอ่ะคุณผู้ชมใส่วงใส่แว่นหน่อยนะครับช่วงนี้แสงสีฟ้านี่มันอันตรายจริงๆแต่สปอนเซอร์ไม่ได้เข้านะครับผมใจเย็นๆนะฮะ <laughs> สำหรับวันนี้เราอยู่ในรายการประจำสัปดาห์ทุกวันพฤหัสบดี สิบแปดนาฬิกาตรงแบบนี้กับ Top สิบ กับ ดี เจ เอฟ นั่นเองครับซึ่งวันนี้นะครับผมเราอยู่ใน Top สิบ ที่คงธีมความหลอนความน่ากลัวเหมือนเดิมซึ่งวันนี้เนี่ยเราอยู่ใน Top แปด ตุ๊กตาผีสิงที่เคยถูกนำมาวางขายบน eBay พร้อมกับประวัติที่ชวนหลอนนั่นเองครับ โอ้โหต้องบอกเลยว่าแต่ละตัวเนี่ยประวัติค่อนข้างที่จะน่าสนใจแล้วก็น่ากลัวมากคือถ้าเกิดเราพูดถึงเรื่องของตุ๊กตาผีอย่างเงี้ยเราก็คงจะรู้จักแต่แอนนาเบลกันใช่ไหมแต่จริงๆเนี่ยถ้าเราพูดถึงทั่วโลกเลยมันไม่ได้มีแค่แอนนาเบลนะแต่แค่แอนนาเบลเนี่ยมันทำหนังออกมาแล้วมันดังแค่นั้นเองครับซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าตุ๊กตาแต่ละตัวที่เราพูดถึงว่าเป็นตุ๊กตาผีสิงเนี่ยมีตัวไหนบ้างและวางขายในราคาเท่าไหร่ครับเอาว่าเพื่อไม่การรอช้าครับคุณผู้ชมก่อนที่เราจะไปเข้าคลิปกันฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยละกันนะครับโอเคถ้าพร้อมมาแล้วงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูคลิปพร้อมๆกันเลยจ้า ปุ๊บ อย่างแรกเลยต้องขออนุญาตทางเว็บเพชรมายาก่อนเลยแล้วกันนะครับสำหรับข้อมูลตรงนี้นะครับมาดูกันดีกว่าว่าจะมีอะไรกันบ้างนะครับสำหรับ top แปดตัวนี้เริ่มต้นที่ตัวแรกเลยนั่นก็คือ The Twin Lake Chef Rebel ครับถูกตั้งขายอยู่ที่ หกสิบเก้าจุดหนึ่งสาม ดอลลาร์หรือราวๆสักประมาณ สองพัน กว่าบาทเขาบอกว่าตามประวัติที่มีไม่ค่อยเยอะเนี่ยเขาบอกว่าผู้ขายเนี่ยได้บอกไว้ว่านี่ไม่ใช่เรื่องตลกเพราะตุ๊กตาวินเทจตัวนี้ทำเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นในร้านขายของเก่ามาอย่างน้อย แปดถึงเก้า ครั้งในช่วงปีที่ผ่านมาแล้วและหลายครั้งที่เขาเข้ามาเปิดร้านในช่วงเช้าเขากลับพบว่าเจ้าตุ๊กตาตัวนี้สามารถเคลื่อนที่เองได้ครับ The Twin Lake Chef Rebel นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นรูปภาพตุ๊กตาก็ดูหน้าตาค่อนข้างน่ารักและดูปกตินะแต่เอาจริงในส่วนตัวของผมผมพูดตรงๆนะผมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบตุ๊กตาเท่าไหร่แบบตุ๊กตาที่เป็นร่างมนุษย์อะผมรู้สึกว่าเวลาตกกลางคืนเนี่ยคือแสงไฟมันสะท้อนกับลูกตาแล้วผมรู้สึกว่ามันน่ากลัวมันเหมือนแบบมันเหมือนหุ่นมันเหมือนอะไรอย่างเงี้ยโดยส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบผมรู้สึกมันหลอนนะครับโอเคอันนี้ก็จะเป็นตัวแรกนะซึ่งประวัติไม่ได้มีอะไรเยอะมากมายประวัติบอกเพียงแค่ว่าเขาเคลื่อนที่เองได้ซึ่งตรงนี้ในส่วนตัวผมคิดว่าอาจจะเป็นแมวอาจจะเป็นแบบแผ่นดินวงแผ่นดินไหวมันก็เป็นไปได้เช่นกันนะฮะก็ยังไม่มีข้อมูลลงลึกอะไรมากมายอันนี้ยังไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ครับไปดูอันดับที่สองกันต่อเลยครับอันดับที่สองครับ Bad Santa นั่นเองครับโดย Bad Santa นะครับถูกตั้งขายอยู่ที่ราวๆประมาณ สิบเจ็ด ดอลลาร์หรือประมาณ ห้าร้อย บาทนะครับโอ้โหประวัตินี่สั้นเหมือนกันนะครับเขาบอกว่าเจ้าของตุ๊กตาบอกว่าครั้งแรกที่เขาเห็นตุ๊กตาซานต้าตัวนี้เนี่ยมันไม่ธรรมดาเลยเพราะครั้งแรกที่เห็นเจ้าตุ๊กตาตัวนี้อยู่ในบ้านเขาคือมันลอยอยู่เหนือพื้นครับและถามเขาว่ามีเบียร์ให้กินหรือเปล่าคือตุ๊กตาลอยได้แล้วก็บอกว่ามีเบียร์ให้กินหรือเปล่าเนี่ยนะแล้วคือเขาบอกว่าแล้วสรุปแล้วไม่รู้ว่าเจ้าของหรือตุ๊กตากันแน่ที่เมาเบียร์อ๋ออันนี้คือเจ้าของเขากำลังจะสื่อว่าเป็นครั้งแรกที่แบบซื้อตุ๊กตาตัวนี้เข้าบ้านมาแล้วพอวางไว้ในบ้านเขาออกไปซื้อเบียร์หรือซื้อแอลกอฮอล์ข้างนอกเนี่ยกลับเข้ามาคือตุ๊กตาตัวนี้ลอยอยู่แล้วก็พูดกับเขาว่ามีเบียร์ให้กินหรือเปล่าโดยส่วนตัวถามว่าถ้าเกิดมันเกิดขึ้นจริงเนี่ยมันหลอนไหมผมว่าหลอนระดับหนึ่งเลยนะแต่โดยส่วนตัวผมมองว่าเจ้าของนั้นน่าจะเมาเบียร์มากกว่านะ <laughs> อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ประวัติค่อนข้างสั้นพอสมควรเลยอ่ะไปดูตัวต่อไปเลยอันนี้ยังถือว่าอยู่ในเกรดเดียวกับตัวแรกยังไม่น่ากลัวมากนะครับตัวที่สามตัวถัดไปเลยครับ Children Ward Doll ครับราคานะครับอยู่ที่ประมาณห้าสิบดอลลาร์หรือราวๆ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับเขาบอกว่าเจ้าของตุ๊กตานี้เตือนผู้ซื้อว่าตุ๊กตานี้เคยเป็นของเด็กชายคนหนึ่งที่ถูกทอดทิ้งในโรงพยาบาลประสาทเพนซิลเวเนียซึ่งเขาได้มีอาการป่วยทางจิตและถูกล่วงละเมิดทางเพศหลังจากเขาตายวิญญาณของเด็กชายจึงได้สิงสถิตอยู่ในตุ๊กตาแห่งนี้ดังนั้นตุ๊กตาตัวนี้พยายามจะสื่อสารกับคุณและต้องการความสนใจตลอดเวลาครับอันนี้ผมต้องขอเสริมผู้ชมนิดนึงนะครับว่าสำหรับโรงพยาบาลประสาทเพนซิลเวเนียเนี่ยเป็นหนึ่งในโรงพยาบาลประสาทที่เขาว่ากันว่าเป็นโรงพยาบาลที่หลอนและน่ากลัวที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้เพราะว่าโรงพยาบาลแห่งนี้เนี่ยมีประวัติของนักโทษเป็นโรคประสาทอ้างทั้งเห็นผีอ้างทั้งเห็นนู่นเห็นนี่หรือว่าแบบมีสิ่งเหนือธรรมชาติอยู่เยอะแยะมากมายซึ่งถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยรู้สึกว่าเจสันสวอฮีหรือว่าหน้ากากเจสันเนี่ยตามประวัติที่แท้จริงแล้วที่แบบเขาเอามาดัดแปลงเลยนะรู้สึกว่าต้นฉบับเนี่ยก็น่าจะมาจากโรงพยาบาลประสาทเพนซิลเวเนียด้วยมั้งอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเพราะว่าข้อมูลเนี่ยมันค่อนข้างเลือนลางแต่ชื่อเนี่ยคุ้นหูมากๆแล้วก็ผมรู้เลยว่ามันเป็นโรงพยาบาลของคนโรคจิตหลายๆคนเลยก็ว่าได้นั่นเองซึ่งถ้าเกิดใครมีข้อมูลอะไรยังไงก็ลองเสริมได้นะครับว่าเอ้ยเคยมีแบบคนโรคจิตดังๆชื่อนี้อยู่ในโรงพยาบาลประสาทเพนซิลเวเนียที่นี่นะก็สามารถคอมเมนต์บอกผมไว้ได้นะครับซึ่งนี่ก็คือประวัติของเจ้าตุ๊กตาตัวนี้นั่นเองก็ความน่ากลัวเนาะมันก็จะพยายามจะสื่อสารแล้วก็เหมือนพยายามเรียกร้องความสนใจในมุมมองผมผมคิดว่าอยู่ในจุดที่เด่นสายตาแล้วแบบมันอาจจะทำให้เรารู้สึกว่าเออตุ๊กตาตัวนี้เรียกร้องให้เรามองเขาอยู่นะอะไรประมาณนี้ครับซึ่งสนนราคาก็ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับอันนี้ก็ค่อนข้างน่ากลัวไม่น้อยเลยครับต่อไปเลยแล้วกันครับอันดับที่สี่ครับตุ๊กตาที่มีชื่อว่าซอชาที่มีมูลค่าประมาณ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทหรือ สี่สิบห้าจุดห้า ดอลลาร์นั่นเองครับสำหรับซอชานะครับนี่คือตุ๊กตาที่มีวิญญาณของนักเขียนหญิงคนหนึ่งที่ใช้นามปากกาว่าซอชาผู้ที่เขียนหนังสือชื่อดังภายใต้ชื่อของพ่อเธอและด้วยความที่ว่าพ่อเธอเนี่ยกลัวว่าเธอเนี่ยจะเปิดเผยตัวตนและนำพาชื่อเสียงของเธอไปทั้งหมดเขาจึงตัดสินใจฆ่าเธอเพื่อปิดปากซะส่วนวิญญาณของเธอเนี่ยก็เลยมาสิงอยู่ในตุ๊กตาตัวนี้และพยายามจะบอกผู้เป็นเจ้าของว่า เธอตายได้ยังไงนั่นเองครับ อุ๊ย อันนี้ผมเดาว่าน่าจะมี story แยกแล้วก็น่าจะมีเนื้อหาที่แยกออกไป เพราะอันเนี้ยมันเป็นการสรุปสั้นๆว่าซอชาเนี่ยคือเธอกลัวพ่อจะเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของเขา แสดงว่าพ่อเขาเนี่ยต้องไปทำเรื่องอะไรที่มันแย่ และแบบสามารถทำให้เขาเนี่ยล้มละลายหรือเสียชื่อเสียงจนแบบไม่มีที่ยืนบนสังคมเลยก็ว่าได้ ถึงขั้นที่ฆ่าปิดปากเนี่ยผมว่าไม่ข่มขืนลูกตัวเองก็อาจจะไปทำไม่ดีไม่ร้ายใส่คนอื่นก็เป็นได้ครับ อันนี้โดยส่วนตัวผมผมไม่ได้เจาะลึกข้อมูลตรงนี้นะด้วยรูปลักษณ์ตุ๊กตานะมันก็สวยนะแต่ไม่รู้ได้มองนานๆแล้วผมก็ยังรู้สึกหลอนอยู่ดี ตัวต่อไปเลยแล้วกันครับ อันดับที่ ห้า ครับ ตุ๊กตาผีสิงอเล็กซานดราที่มีมูลค่า สี่สิบเจ็ดจุดเก้าเก้า ดอลลาร์หรือราวๆประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทครับเขาบอกว่าตุ๊กตาตัวนี้นะเป็นสักขีพยานหนึ่งในเหตุการณ์ที่เลวร้ายมากๆ เพราะเจ้าของคนแรกเนี่ยมันคือเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่ถูกทรมานและทำร้ายจากครอบครัวของเธอจนเธอเนี่ยเสียชีวิต ส่วนเจ้าของคนที่สองเนี่ยมักจะอยู่ติดกับตุ๊กตาตัวนี้อยู่ตลอดเวลาเลยก็ว่าได้ โดยเธอเนี่ยอ้างว่าเธอเนี่ยสามารถคุยกับมันได้ และรู้สึกว่าเมื่อคุยกับตุ๊กตาคนนี้ เธอจะรู้สึกโกรธเกรี้ยวอยู่ตลอดเวลา และเมื่อเธอเนี่ยไม่ได้อยู่กับมันหรือว่าไม่ได้อยู่กับตุ๊กตาตัวนี้ เธอจะรู้สึกโกรธมากกว่าเดิม และจะเขวี้ยงปาสิ่งของใส่คนรอบข้างเลยก็ว่าได้ครับ อันนี้ผมว่าก็แอบหลอนนะเนี่ยพูดตรงเนี่ยคุณผู้ชมตุ๊กขนลุกว่ะตุ๊กตาที่หน้าตาเหมือนคนอย่างเงี้ยแล้วลองนึกสภาพวางเรียงเรียงรายกันอยู่แบบตรงเอ่อข้างหน้าเราอะแบบเขาเรียกว่าอะไรตรงเท้าเราที่เป็นตู้กระจกเก็บตุ๊กตาผมว่าหลอนมากเลยนะเว้ยตอนกลางคืนอะไม่รู้นะผมรู้สึกว่าผมกลัวมากๆแบบแค่พูดยังขนลุกเลยอะซึ่งตามประวัติในนี้ก็ยังไม่ได้เจาะลึกอะไรมากมาย แต่ก็ค่อนข้างที่จะน่ากลัวพอสมควร ก็ถือว่ามีประวัติที่มาที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับสำหรับตุ๊กตาอเล็กซานดรามูลค่าประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทครับต่อมาโอ้โห คุณผู้ชมดูภาพก่อนเลยอันดับที่ หก ครับ ตุ๊กตา Demonic Trickstar Doll ครับ ราคาประมาณ สิบสองจุดห้า ดอลลาร์ หรือ สามร้อยเจ็ดสิบห้า บาทครับ เขาบอกว่าเจ้าของปัจจุบันนะครับ ไม่ทราบเรื่องราวที่มาของตุ๊กตาตัวนี้ แต่หลังจากที่เขาได้มา มันเกิดเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้น เพราะมันก็จะมีคนเนี่ยดึงผมเธอเองอยู่ตลอดเวลา โดยเฉพาะตอนเวลาที่เธออยู่คนเดียวเลย แล้วก็ยังพบเหตุการณ์แปลกๆอีกด้วยนั่นก็คือ เธอเนี่ยมักจะพบรอยขีดข่วนตามร่างกายของเธอ ในขณะที่เธอเนี่ยนอนอยู่ โดยที่เธอเนี่ยไม่รู้เลยว่ารอยขีดข่วนเนี่ยมาจากไหนกันแน่ด้วย เธอเนี่ยรู้สึกว่าหลอนและกลัวมากๆ เธอจึงอยากจะขายมันทิ้งในราคาถูกๆ และส่งมันให้ไปไกลที่สุดนั่นเองครับ feel เหมือนตุ๊กตาต้องคำสาปนะ ไม่มีประวัติที่มาที่น่ากลัวหรือมี story เบื้องหลังที่แบบเออแย่ๆมาก่อนนะ แต่ว่าเออแต่มันเหมือนตุ๊กตาต้องสาปที่เป็น feel เหมือนแบบของขลังบ้านเราที่เมื่อใครมีอะไรสักอย่างตรงนี้อยู่อ่ะมันจะซวยแล้วมันจะแบบโดนนู่นโดนนี่ไปเรื่อยคุณผู้ชมอะไรประมาณนั้นครับ ต่อไปอันดับที่เจ็ดกันเลยดีกว่าครับกำลังเดือดเลย นั่นก็คือ Joker Doll ในราคา หนึ่ง ร้อยหกสิบห้า บาทหรือประมาณ ห้าจุดห้า ดอลลาร์ฮะเจ้าตุ๊กตาตัวนี้ได้มาแบบไม่ได้ตั้งใจจากผู้หญิงสองคนที่มาขอเงินเจ้าของคนล่าสุดที่หน้าเซเว่นอีเลฟเว่นแห่งหนึ่งซึ่งเมื่อคนคนนี้หรือว่าเจ้าของคนล่าสุดเนี่ยได้ยื่นเงินเข้าไปให้ปรากฏว่าเด็กสองคนนี้เนี่ยก็ได้ยื่นตุ๊กตาตัวนี้มาเป็นสิ่งตอบแทนแล้วเธอก็รู้สึกว่าตุ๊กตาตัวนี้ก็คงจะเป็นแบบเออเด็กเขาคงอยากให้เพื่อเป็นแบบแลกกันอะไรประมาณนี้เธอจึงตัดสินใจเก็บไว้และโยนมันไว้หลังรถซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยรถของเธอเนี่ยก็เสียทันทีเลยครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเธอเพิ่งขับมาไม่ถึงสิบนาทีเลยด้วยและหลังจากที่เธอเนี่ยได้นำตุ๊กตากลับบ้านมาหมาของเธอก็ไม่ยอมเข้ามาในห้องที่มีตุ๊กตานี่อีกเลยจึงเป็นเหตุผลที่ว่าเธอต้องการจะขายมันนั่นเองครับประวัติไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่แต่ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรที่หมาเขาไม่ยอมเข้ามาหาเธอนั่นเองอันนี้ก็ค่อนข้างแปลกแล้วก็หลอนเหมือนกันนะครับอ่ะไปดูอันดับสุดท้ายโอ้โหเชี่ยภาพตุ๊กตาอย่างหลอน Doll of the Vengeful Lover ในราคา หนึ่งร้อยสิบหกจุดหกหก ดอลลาร์หรือประมาณ สามพันห้าร้อย บาทครับตามประวัติก็คือคนรักหญิงสาวคนหนึ่งทิ้งเธอเอาไว้ตามลำพังในบ้านแถบจอร์เจียจิตใจของเธอเนี่ยถูกครอบงำด้วยความโศกเศร้าจนกลายเป็นความเกลียดชังหญิงสาวเริ่มดำดิ่งสู่ความมืดมิดและเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับมนต์ดำเพื่อหาหนทางแก้ไขอดีตคนรักของเธอแม่มดคนหนึ่งจึงสอนเธอเกี่ยวกับพิธีสาปแช่งและปลุกพลังด้านมืดใส่ตุ๊กตาตัวนี้นั่นเองครับโอ้ก็คือเป็นเหมือนตุ๊กตาวูดูนั่นแหละอะไรประมาณนี้เหมือนกับอ่าถ้าพูดตรงๆก็เหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรนะเสือสมิงอะไรประมาณนั้นในประเทศไทยเรานะครับซึ่งผมบอกเลยว่าถ้าพูดถึงเสือสมิงแบบรูปลักษณ์ที่เราเห็นกับตุ๊กตาตัวนี้ผมให้เต็มสิบเลยตุ๊กตาตัวนี้น่ากลัวกว่าเยอะเลยฮะ ว้ายและนี่ก็คือแปดอันดับนะครับตุ๊กตาผีสิงที่ถูกนำมาวางขายบน eBay พร้อมกับประวัติที่ชวนหลอนนั่นเองครับซึ่งผมบอกเลยว่านี่เป็นเพียงประวัติเบื้องต้นเท่านั้นสำหรับใครที่อยากจะรู้ประวัติเพิ่มเติมเนี่ยผมว่าคุณผู้ชมอาจจะต้องไปหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตเอานะฮะซึ่งอันนี้ผมก็ยังไม่อยากเจาะลึกแล้วกันเพราะถ้าเกิดเจาะลึกไปกว่านี้ยาวแน่นอนครับเอาเป็นว่าแปดอันดับนี้คุณผู้ชมที่ดูอยู่ชอบอันดับไหนมากที่สุดคิดว่าตัวไหนหลอนที่สุดภาพน่ากลัวที่สุดลองคอมเมนต์ใต้คลิปนี้บอก F ไว้หน่อยแล้วกันนะและวันนี้ถ้าเกิดคำพูดคำจาใดของ F ไม่สุภาพทำให้ใครไม่พอใจผม F Pongpitak ต้องกราบขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยถ้าเกิดท่านรักกันชอบกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้คลิปแบบของเราด้วยนะครับเจอกันสัปดาห์หน้าสำหรับ Top สิบจะเป็นอะไรรอติดตามนะจ๊ะวันนี้ไปละบ๊ายบาย ปุ๊บ